สวัสดีครับ สยามคูโบต้า ลีสซิ่งยินดีให้บริการครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยจ่ายค่างวดออนไลน์นั้นคืออะไร คือบริการของ SKL รูปแบบออนไลน์มีอยู่ 3 ช่องทางให้คุณเลือกใช้ SKL Connect นั้นจะอยู่ในไลน์คอยบอกแจ้งเตือนทุกความเคลื่อนไหว หรือชำระค่างวดก็ยังทำได้ จะสร้าง QR code หรือบาร์โค้ดก็ง่าย ต่อมาคือ SKL-Mobile Application ดีติดตั้งก็ง่าย ดาวน์โหลดลงทะเบียนใส่ข้อมูลลงไปตั้งรหัสเท่านี้ก็ใช้งานได้ ตรวจสอบสัญญาเช่าซื้อชำระค่างวดออนไลน์ หรือขอเอกสารชำระค่างวดออนไลน์ หรือเก็บหลักฐานชำระเงินก็ยัง มาที่ SKL e-service สมัครใช้บริการง่ายกว่าที่คิด 24 ชั่วโมงไม่มีวันปิดจะใช้ช่องทางไหนก็ดีต่อชีวิต
สินเชื่อคู่คิดเคียงข้างชีวิตเกษตรกรไทย